Energy Idol จะพาคุณผู้ชมไปพบกับไอดอลโรงพยาบาลสีขาวหัวใจสีเขียว ที่เปลี่ยนหลังคาอาคารเป็นโรงไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์ และมีการนำกระแสไฟฟ้าไปใช้ได้อย่างน่าทึ่ง คุณจะเชื่อหรือไม่ว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความอ่อนไหวและใช้สำหรับดูแลเฝ้าระวังชีวิตผู้ป่วยเหล่านี้ เดินระบบด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ บนหลังคาอาคารไฟฟ้าที่ผลิตได้ในแต่ละวัน สามารถนำมาใช้กับอุปกรณ์ทางการแพทย์ และให้แสงสว่างภายในพื้นที่ของโรงพยาบาล โซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งใน สาม ตึก มีกำลังการผลิตรวมประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ต่อวัน สามารถลดการใช้พลังงานได้ร้อยละเจ็ดต่อเดือน และเพียงปีแรกที่ใช้กระแสไฟฟ้าจากพลังแสงอาทิตย์ ก็เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
จะเป็นเรื่องของเอ่อ เรื่องโลกที่เปลี่ยนแปลงไปในภาวะโลกร้อนนะครับก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นยุทธศาสตร์ของชาติในเรื่องของการขับเคลื่อนเรื่อง Green and Clean นะครับซึ่งนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขก็เรื่องของนี้มามาขับเคลื่อนนะครับในฐานะที่โรงพยาบาลพิจิตรก็เป็นหน่วยงานหนึ่งของภาครัฐนะครับก็ส่งเสริมตัวนี้นะครับแล้วก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับของโรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลพิจิตรก็เลยนำเรื่องของการติดตั้งไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์มาใช้ในผู้ป่วย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากก็คือประโยชน์จากใช้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับในโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้ตรงๆในเรื่องของการประหยัดค่าไฟลงนะครับทำให้โรงพยาบาลพิจิตรเนี่ยสามารถประหยัดค่าไฟได้ถึงปีละ เจ็ดแสน บาทครับ
จากผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมเมื่อหันมาใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ที่สามารถลดค่าไฟฟ้าได้กว่า เจ็ดแสน บาทต่อปี ทำให้โรงพยาบาลพิจิตรมีแผนที่จะผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ในอนาคตข้างหน้าอย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาคารก่อสร้างใหม่ทุกอาคาร ถูกเตรียมพื้นที่บนหลังคาไว้สำหรับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพิ่มเติม เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบ